สวัสดีครับผมครับ ท่านใดที่ติดตามชมในช่องตักศิลาโหราของเราครับเรามาเข้าเรื่องกันในศาสตร์ราหู พารวยกันนะครับ ก่อนที่จะเข้าเรื่องนี้ก็คือ โปรโมทของสถาบันตักศิลาของเรา และก็มูลนิธิตักศิลานะครับอยู่ในตำแหน่งก็คือตั้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการอยู่ระหว่างกึ่งกลางพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณนะครับ และก็ติดกับหรือห่างจากสถานีรถไฟฟ้าช้างเอราวัณนะครับ อยู่ติดถนนใหญ่นะครับ ท่านใดอยากจะสนใจเรื่องด้าน การเรียนด้านศาสตร์ต่างๆอย่างเช่นโหราศาสตร์ไทยโดยท่านอาจารย์ยาท่านเป็นผู้อำนวยการเป็นผู้สอนเอง ผมอาจารย์เลข7ตัว9ฐานนะครับมาสอนศาสตร์เลข7ตัว9ฐาน แล้วก็มีไพ่ทาโร่ มีท่านอาจารย์มีอาจารย์หมวยก็คืออาจารย์รัตดา แล้วก็อีกหลากหลายอาจารย์หลากหลายแอดมินนะครับโทรติดต่อสอบถามมาได้อยากจะสนใจเรียนศาสตร์ไหนช่วงนี้ อาจารย์ท่านใดเปิดคอร์สอะไรนะครับติดต่อมาได้นะครับผม รู้จริงเป็นจริงและใช้งานได้จริงนะครับผมมาเข้าเรื่องกันในศาสตร์ราหู พารวยนะครับศาสตร์ที่จับดาวให้ ในอากาศให้แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวมาพิสูจน์กับผมดูได้ครับดวงดาวดวงแรกที่โคจรเข้ามาคือดาวอาทิตย์ดาวแห่งชื่อเสียงเกียรติยศชื่อเสียงอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวพระเกศนะครับดาวแห่งจิตวิญญาณนะครับดาวแห่งซิกเซนลางสังหรณ์นะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวพุธนะครับดาวแห่งคำพูดการเจรจาดาวแห่งการค้าขายอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวอังคารดาวแห่งความขยันขันแข็งดาวแห่งการต่อสู้การอดทนนะครับตรงนี้ครับจับ2ตัว3ตัวสุดที่ท่านจะถนัดใช้4ตัวเลขนี้ หรือ4ดวงดาวนี้ได้ทั้งวันนะครับย้ำได้ทั้งวันนะครับ อาจารย์มีลิงก์ไลน์กลุ่มวางนะครับมีการวางตัวเลขแบบนี้ทุกวันมีหลากหลายอาจารย์หลากหลายแอดมินที่เชี่ยวชาญด้านศาสตร์การวางตัวเลขนะครับย้ำไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเชิญนะครับมี2ช่องทางช่องทางแรก 0636297451 ก็คืออันนี้ไลน์ส่วนตัวของผมทักเข้ามานะครับอยากจะขอเข้ากลุ่มอีกช่องทางหนึ่งก็คือแปะใต้คลิปนี้ก็คือลิงก์ไลน์กลุ่มและ มีเบอร์โทรใต้คลิปนี้ของอาจารย์ของสถาบันตักศิลาโหราของเราครับ โดยท่านอาจารย์ยาจะเป็นผู้รับสายเองด้วยครับบอกมาจากศาสตร์ราหู พารวยขอเข้ากลุ่มนะครับขอเรียนเชิญนะครับผม มาพิสูจน์กับผมดูได้ว่าผมจับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวได้จริงไหม ย้ำไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะท่านใดที่ติดตามชมในช่องนี้ช่วยกรุณากดถูกใจช่วยแชร์และช่วยกดติดตามเป็นฝันกำลังใจต่อสถาบันตักศิลาโหราของเราและมูลนิธิด้วยนะครับขอจบคลิปณเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับผม